มือนีอ้มีเครื่อง vivo y 1 1เอ็ดเนาะล้างเครื่องแล้วก็ติด gmail ล้างเครื่องเรียบร้อยเนาะมันขึ้นแบตมีเนาอปึ๊บกดเข้าไปแล้วเนาะนนี่อำนี่ก็เสื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็กด next เนาะอันนี้ด copy เนาะนี่มันจะถามหารหัสผ่านหนาจอที่เราล้างเมื่อกี้เนาะแต่ว่า,าพูดชื่อนี่เลย use my account google เนาะ ว่าลงทะเบียนผ่านบัญชีกูเกิลเน,ะนาะกดเข้าไปเลยมันต่เซ็กเบิรงเนาะน่มันจะมี verify your account แสดงว่าโทรศัพท์เราเนี่ยติด Gmail เนาะมามาเบิ่งวิธีแกกันเลยเนาะกดย้อนกลับเนาะย้อนกลับลย้อนกลับแล้วกลับไปอีกเนึ่ง agree มฮาฮอดกันตอนนี้ตอนเราเสื่อมต่ WiFi อ w ว f i นะกด add network เนเาะเพิ่มเครือข่ายตลวนี้เาพิม พิมันเนาะ www.youtube.com หลังจากเข้าพิมแ์วเ้าก็กดกดข้างกดข้างวัา,านี่หนะนี่จะมีคำว่าเว็บเส์ชเว็บเส์ชเป็นว่าเว็บค้นหานกดเข้าไปไปเล็นอ,อามาฮอดเข้าหน้าเว็บแล้วเาก็กดเสนี้น่ะพิมคำว่า f r p f i d o com frp. แล้วก็ c o t c ้ m กดลูกโซ่หน่อยนอะเอาจากขึ้นหน้าเว็บ frp. file แล้วก็เลือกไปที t ่สามคีย์เนาะนี่มันจะมีสามคีย์ด้วนี่คลิปเข้าไปแล้วก็เลือกคำว่า apk ไปพับ อ้าวหลังจากบังอดบการตอนนี้เราก็เลื่อนเลื่อนขึ้นเนาะนี่เลื่อนขึ้นแล้วมันจะมีคำว่า Open Google ลครีกเซิร์ฟบล็อกตรงนี้เนาะคลิกเข้าไปเนาะแล้วก็เลือก Allow เนาะนี่หลังจากถึ Allow ตรงนี้ก็ก็น,นี่เนาะบอกค้นหานะเนาะจิ้มเข้าไปแล้วก็พิมพ์เข้ามาโทวี่โทว,วีแล้วก็ย่าวางโตัวเดียวนี่ ตัววีตัวเดียวมันทีขึ้นมาวีสตอร์เ้นมาแล้วจากขึ้นหน้านี้แล้วก็พิมพเข้ามาควิกช็อตคัดเนาะนี่พิมพตัวคิวตัวเดียวมันก็ขึ้นมาเราในนี้ตัวนี้มันจะมีคำว่าอินสตอลนะครับให้เราอินสตอลตัวนี้คอยติดตั้งเรียบร้อยแล้วเน่อยกดเปิดเลย อจากมันโหลดแล้วก็กดเปิดอา่าตอนนี้เรามาค้นหาคำว่า factory test เนาะ factory นี่เข้ามา factory test ขึ้นมาแล้วนี่กดหลังจากที่เรากดค้นหาแล้วมันจะมีเอาสองที่สามนนเนาะนี่ นีแล้วไปกดมาคเข้าไปปึป๊บอ่าหลังจากกดมาแล้วก็เลื่อนเลื่อนตัวแท็บตัวดำดำนีน่นี่อ่าที่เลือกเป็นตัวที่สามมันจะมีนี่หลังจากเลือกตัวที่สามมันเราก็กดที่ back to home แล้วคือย้อนกลับป,ปึ๊บนี่อาจจะย้อนกลับภาษาจีนภาษาอังกฤษเนาะเมาเลือกเองเนาะตัวตัวนี้เราจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษเนาะป,ปึ๊บนี่ หลังจากนั้นมันก็นจะเข้าสู่หน้าเมนูแล้วเนาะมันจะมีการอัพเดตนะเบอรงโมเดลน้องเนาะโมเดลเครื่อง System Manager มมเเอันนี้ About Phone นนีน่นี่จะเป็น Vivo 1906เานยหาะโมเดลนี้จะเป็น Vivo Y 1 1เเนาะ คือว่าจบหนอการ F R P Vivo Y11 สำหรับผู้ใดเนาะมีปัญหาก็ไใดเนาะสามารถทักทามได้เนาะเอาขอจบคลิปเพีเ่งเนี้เนาะ